พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ ค่ะ
มาดูคุณแม่ดาล้างเห็ดกันนะครับผม วิธีล้างเห็ดนะครับ
ค่ะ ค่อยๆจับ เบาๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
อ้าคุณแม่ไปเก็บจักคนครับมื้อนี้
ไปคนเดียวค่ะ
ไปผู้เดียวเลย
ลูกสาวกำลังไปอยู่ค่ะ
อ๋อ มันเอานะครับเนาะช่วงนี้มันเอาเห็ดก็เลย
ค่ะ มันเอ้า
ออก
มันร้อนร้อนแบบคนแทบจะทนไม่ได้
ครับ
ร้อนเมื่อวานนี้ร้อน เห็ดมันเกิดตั้งแต่เมื่อวานไปแม่ไปมันก็บานหมดแล้ว ถ้าไปเมื่อวาน
เห็ด ละโงกขาว
ถ้าไปเมื่อวานก็คงจะสวยๆอยู่หรอก ละโงกขาวเกิดอยู่ค่ะ อีกหน่อยก็จะละโงกเหลือง
ครับ โอ้
ค่ะส่องกล้องนิดนึง
โอ้ โทษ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  <chuckles>
นี่นะคะ
อืม ดอกใหญ่นะครับ ก็ไม่ถือว่ากับแก่นะ ก็กินได้อยู่นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ยินบ่พี่น้องเด้อ เห็ดออกแล้วเด้ออยู่กกอก ไกลบ่ครับจากนี้ไปหม้องเก็บ
ไม่ไกลค่ะคือค่ะแค่นี้ก็เกิดค่ะ
อืม จักหน่อยก็ว่าเห็ดเผาะเนาะครับแม่นบ่บัดนี้
ยิ่ง ค่ะ ยิ่งภูเหล็กไฟยิ่งเยอะค่ะ
อยู่ภูเหล็กไฟแฮ่งหลาย
ค่ะ
โอ้ เพิ่นสิให้ขึ้นไปเก็บคือเก่าบ่ล่ะครับ
ไม่รู้ค่ะ ต้องขออนุญาต
<chuckles> ต้องขออนุญาต
ค่ะ เห็ดนี่ภูเหล็กไฟนี่เยอะค่ะ
หม้องเคยทำมาหากินเนาะครับเนาะ หม้องเคยเป็นแหล่ง
ค่ะแหล่งทำมาหากิน
อั่น หาเห็ดหาหยังหาของป่า
มีเห็ดมีผักหวาน มี มีทุกอย่างค่ะ
ครับ ดอกใหญ่มากเลยนะครับผม โอ้ย คุณแม่เลาล้างแบบชำนาญมากเลยครับ เห็ดยัง เห็ดยังเป็นดอกเหมือนเดิมนะครับ คันแม่นผมล้างเองแล้วพี่น้องเอ๊ย หมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ครับ
จับกระมุนเลยจ้ะ
<chuckles> ถ้าไม่ชำนาญจริงๆก็เห็ดหมุ่นนะครับ ถ้าใครล้างไม่เป็นนะครับ อืม ใครสนใจอยากได้เห็ดนะครับ สั่งได้นะครับ ช่องแม่ดากกอกนะครับ แม่ดากกอกนะครับผม คุณแม่เพิ่นไปเก็บเห็ด
ค่ะ
มื้ออื่นก็สิไปอีกแล้วว่า
ไปค่ะ
บ่ทัน บ่ทันไอ้ลุงจิมมี่เลย เลาได้แต่ดอกอ่อนๆ <laughs> วาสนาผมได้แต่ดอกแก่ๆนี่ล่ะมากินครับ
เพราะว่าอ่อนๆเหมาหมดเลย
อ่อนๆมาหมด เสร็จเลยผมบ่มีสิทธิ์ได้ดอกอ่อนเลยบัดนี้ ดอกอ่อนก็ดอกแก่ก็แซ่บคือกันล่ะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ยิ่งแก่ยิ่งมันน่ะนะ
ยิ่งแก่ก็ยิ่งหอม
<chuckles>
ที่เป็นไข่ๆน่ะหอม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจองก่อนเลยไข่ๆมัน
โอเคครับผมคลิปนี้อะอะไรก่อนครับแม่
ถ้าฝนลง ถ้าฝนลงอีกเห็ดเผาะก็จะเกิด
อืมถ้าฝนลงอีกออกอีก
ค่ะ
แม่นอยู่ครับฝนตกลงใส่แล้วก็บรรยากาศแดดออกจั่งซี้แฮ่งเฮ็ดให้เห็ดเกิดเนาะครับเนาะ
ค่ะฝนตกร้อน เห็ดเกิดค่ะ
อากาศอบอ้าวสิเฮ็ดให้เห็ดเกิดดีพี่น้องอ่ะผมสิลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเนาะนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะได้เห็ดนะครับอ่าผ่านไปผ่านมาทางนี้ครับติดต่อแม่ดากกอกได้นะครับผมนะครับมีทั้งผักหวานนะครับผักหวานก็มี
ผักหวานก็มีอีหลอกอีไล่ก็มีนะคะ
นะครับ ผักหวานก็มีนะครับอีหลอกอีไล่ก็มีแล้วว่านะครับอีหลอกก็มี
นี่ไงต้มอีดอก
นะครับแกงอีหลอกใส่ไข่มดแดงนี่โอ๊ยแซ่บหลายโอเคครับผมลงคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอา